สวัสดีครับผม วันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงนะครับ โอเค วันนี้ <laughs> มีข่าวดีนะครับ ทางค่ายทรูเขาเอาออกมานานนะ นะครับ เรื่องโปรเน็ตนะครับ ผมนะครับทำการลองสมัครไปเรียบร้อยครับ ทีนี้ผมจะมาแจ้งเพื่อนๆพี่ๆท่านผู้ชมได้ดูกันเลยนะครับ วันนี้พี่บีมก็จะมาแจ้งให้ทุกคนฟังนะครับ แจ้งให้ทุกคนฟังทันทีนะครับ ในช่องพี่บีมเองนะ ใครที่อยู่ในกลุ่มสมาชิกของท่านผู้ชม หรือว่าช่องพี่บีมเองนะครับ ท่านผู้ชมสามารถเข้ามาดูติดตามข่าวสารโปรเน็ตนี้ได้เลยนะครับ ที่ผมจะมาแนะนำนะครับ ใครที่อยู่ช่องพี่บีมมานานๆและแต่บางทีอยากจะรู้นะครับ อยากจะได้เน็ตบ้างนะ คือมันก็ต้องทำอย่างไรนะครับ ผมก็ เข้าใจนะครับ บางทีก็บางคนไม่เข้าใจว่าทำไมทางทรูเขาเอาออกนะ เพราะว่ามี SMS เขาส่งมาตั้งแต่วันที่ 18 มกราแล้วนะครับ เขาบอกว่าวันอาทิตย์ที่ 18 มกราเขาบอกว่านะครับ สิทธิพิเศษนะครับ เฉพาะคุณนะครับ คุณสมัครเน็ตเนี่ยเขาบอกว่าสมัครเน็ตไม่อั้นนะครับ ไม่ลด speed นะครับ แล้วก็ เร็ว 4 เมกนะครับนาน 15 วันเพียง 65 บาทนะครับ ราคาไม่รวมภาษีนะครับ 7% นะ กดดอกจัน 8 กดดอกจัน 888 ดอกจัน 20 นะครับ สี่เหลี่ยมแล้วก็ทำการโทรออกนะครับ เขาบอกว่าให้ทำการสมัครภายในตั้งแต่วันที่ 22 เดือน 1 นะครับ เดือนมกรานะครับ ปี 2569 หรือว่าปี 2026 นั่นเองนะ แต่เขาบอกว่ารับสิทธิ์ได้เพียงแค่ครั้งเดียวนะ 1 ครั้งนะ บางคนถามว่าแล้วทำไม บางคนถามว่าแล้วมี SMS ทำไมเราสมัครไม่ทันทำไมบางคนสมัครไม่อันทำไมบางคนสมัครไม่ทันเลยสำหรับคนอื่นนะ เหมือนพี่บีมเลยเหมือนช่องพี่บีมเหมือนช่องผมเลยนะครับว่า ผมก็สมัครไม่ทันเหมือนกันนะ กดดอกจัน888ดอกจัน20นะครับ มันบอกว่า คุณไม่สามารถสมัครแพ็กเกจนี้ได้นะครับ ไม่สามารถสมัครโปรเสริมนี้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นวิดีโอให้ดูวิดีโอเพราะว่าบางทีผมอัดมาแล้วนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูหน้าจอให้ดูนะครับ ว่ามันเป็นอย่างไรนะ เพราะว่าบางทีผมแคปมา มันบอกว่าสมัครไม่ได้นะ ก็งงนะครับ ผมไม่เข้าใจว่าทำไมทางทรูเขาออกนะครับ มันบอกว่าสมัครได้ตั้งแต่วันที่ 22 เดือนมกราคม 2569 นะ <laughs> ก็ไม่เข้าใจนะครับ ว่าทำไมผมสมัครไม่ได้นะครับ ผมน่าจะเข้าใจแล้ว ผมรู้แล้วแหละนะครับ ว่าทางทรูเขาน่าจะไอ้นี่นะครับ เอาโปรเก่าๆออกไปเคลียร์โปรเก่าๆออกไปแล้วนะครับ ไม่สามารถเอาของเก่ามาสมัครกลับคืนมาได้แล้วนะครับ เราก็ต้องหาเน็ตตัวใหม่ๆนะครับสำหรับเน็ตตัวใหม่ๆที่ผมจะมาพูดนะครับ หรือว่ามาแนะนำในคลิปหน้านะครับ หรือว่ามาแนะนำในคลิปต่อไปหรือว่าลงวันนี้นะครับ ผมก็จะมาลงให้ทันทีนะ ทำใจไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าบางทีหลายคนยังไม่มีเน็ตใช้ บางคนจะสมัครเน็ตไม่ได้เหมือนกันนะ ก็จะขึ้นคำว่าไม่สามารถสมัครแพ็กเกจโปรเสริมนี้ได้นะครับผม โอเคนะครับ ถ้าใครอยากจะรู้เกี่ยวกับข่าวสารอินเทอร์เน็ตก็ลอง ทำแบ่งปันวิธีนี้ดูนะครับ เพราะว่าบางทีผมลองกดรหัสตัวนี้สมัคร 15 วัน แต่ไม่สามารถสมัครได้นะครับ ตัวเน็ต 15 วัน 4 เมกตัวนี้ 65 บาทเลยบางคนถามว่าเท่าไหร่ 65 บาทนะครับ สมัครไม่ได้นะครับ ไม่เป็นไรนะ ผมลองสมัครดูเล่นๆนะครับ กดรหัสดูเล่นๆดูเล่นๆ ก็ยังไม่สามารถสมัครได้นะครับ สมัครโปรเสริมเล่นๆดูนะครับ ไม่สามารถสมัครได้เลยนะ โอเคนะครับ ถ้าใครเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็กดติดตามไว้ด้วยนะครับ ช่องพี่บีมเองนะครับ สาระดีมีประโยชน์นะครับ โอเค เราไปแบ่งปันกันดูนะครับผม ปรับใช้กันดูนะ ไปเรียนรู้กันดูนะครับ สำหรับเน็ตตัวนี้นะครับ มีประโยชน์มากนะ ถ้าใครสมัครไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ เอาโปรใหม่ๆไปนะ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะ สวัสดีครับ